หนึ่งกิจกรรมที่จังหวัดเชียงรายนะคะ มูลนิธิ ECPAT ค่ะ ได้ร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย จัดเวทีนำเสนอผลงาน โครงการโรงเรียนเชียงรายเท่าทันภัยออนไลน์ เพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนในสถานศึกษา ไปจัดการเรียนการสอนให้รู้เท่าทันภัยของโลกออนไลน์ค่ะ นายวัลลภไม้จำปาศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายค่ะ เปิดเวทีนำเสนอผลงานโครงการโรงเรียนเชียงรายเท่าทันภัยออนไลน์ ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ โดยทางมูลนิธิเพื่อยุติการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศจากเด็ก ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนเชียงรายเท่าทันภัยออนไลน์ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่มีส่วนช่วยขับเคลื่อนและผลักดัน ให้มีการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเท่าทันภัยออนไลน์ ในสถานศึกษาจำนวน ยี่สิบ แห่งในจังหวัดเชียงราย รวมไปถึงพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนบุคลากรทางการศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ส่งเสริมให้ครูผู้สอนนั้นสามารถนำกระบวนการและทักษะความรู้ไปขยายผลต่อในสถานศึกษาของตนเองค่ะ
โครงการโรงเรียนเชียงรายเท่าทันภัยออนไลน์ สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ความสำเร็จ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งเด็กนักเรียน ครูผู้สอน และสถานศึกษาครับ ซึ่งจากการดำเนินโครงการพบว่าเด็กนักเรียนนะครับที่เรียนเรื่องเท่าทันภัยออนไลน์ มีความรู้และทักษะในการดูแลปกป้องตนเองจากภัยออนไลน์ได้ดีขึ้นครับ รู้จักแหล่งให้ความช่วยเหลือ ครูผู้สอนก็สามารถทำหน้าที่เป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้นะครับได้อย่างดี เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ทั้งสื่อวิดีโอ ผ่านข่าว และก็การคิดวิเคราะห์ และก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนนะครับตามความเหมาะสมตามวัยของเด็กนักเรียนในแต่ละวัยด้วยครับ